สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ที่เวลาเอาเวลาหายอีกอะพี่น้อง สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดแต่งทรงผมก่อนเด้อนี่ขนาดตัดผมสั้นนะนี่ยัง จัดแต่งยากยากได้ทรงผมก็ได้ แนวคาดผมที่ว่าใส่อยู่ทุกมื้อนั้นมันมันหักพี่น้อง สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะผู้ใดเข้ามาเบิงโอ้ยแม่ฮัลโหล <laughs> เข้ามาก่อนไผเลยเนาะ มากินข้าวกัน ได้ยังกินข้าวเนาะทางบ้านมื้อนี้ไปได้สะเดาฝรั่งมานี่เห็นบ่คือคือสะเดาไทยบ้านเฮานั่นน่ะเอ้าอินเทอร์เน็ตคือเป็นอันนี้เห็นบ่สะเดาฝรั่งรสชาติขมบ่เท่ากับสะเดาไทยดอก แล้วก็มีแรดิชมื้อนี้อยากกินข้าวกับน้ำพริกมื้อนี้ได้น้ำพริกไอ้ปลากระป๋องนี่เห็นบ่ปลากระป๋องใส่กากหมูหน่อยหนึ่งกากหมูที่ว่าไอ้ซื้อหนังหมูมาเจียวเองเจียวก็บ่เป็น <laughs> เจียวใหม่ <laughs> เดี๋ยวสิเบิ่งเป็นตาอาย <laughs> อ่ะจะเจียวเนาะเจียวจะเฮ็ดแคบหมูอะนะเอาไปกินกับส้มตำบ่คือเดี๋ยวเฮ็ดใหม่ใหม่ ก็เลยเอามาเอามาใส่กับน้ำพริก ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเอ่อพริกเผาบ่มีน้ำตาลปี๊บมากินข้าว <coughs> สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วสามีบ่อยู่ลองสะเดาฝรั่งเบิ่งก่อน อันนี้ลวกน้ำเดียวเด้อเนี่ยย่างไปเก็บมาเมื่อเช้านะมาเด้อหาอยู่หากินอืมอืมขมอยู่แต่ว่าขมบ่หลายอืมหาเก็บมาตามทางแซ่บตัวล่ะ กินข้าวกับน้ำพริกปลากระป๋องปลากระป๋องเมืองนอกนี่เขาใส่สีหรือเปล่าบ่รู้สีแดงจ้าจ้าเวลาใส่ผ้าผ้าชนะแบบนั้นติดล้างบ่ออกเลย สีแดง มาจ้ากินข้าวสวัสดีสามคนดู <laughs> สวัสดีสามคนดูจ้ามากินข้าวกับอีนางแซ่บๆ สะเดาฝรั่ง ได้ยังกินกันเนาะทางไทย ตอนนี้ทางไทยจะโมงแล้ว สิบเอ็ดโมง ห้าโมง สี่โมง สี่โมงสี่สิบสี่แม่นบ่ คันจำบ่ผิด ซึ่งสะเดาแซ่บ มันเพิ่งแต่จะแตกยอดไหมจ้ะ ไปหาเก็บเอาตามทางแป๊บนึง ได้ตั้งถุงนึงเนี่ย น้ำพริกกระแซ่บ น้ำพริกปลากระป๋อง ใส่กากหมูน้ำ กากหมูใหม่ๆ มีคนเข้ามาเบิ่งแล้วได้เขียนคอมเมนต์บ่น้อ คอมเมนต์บ่ขึ้นเลย อืม แลดิดน้อยน้อยๆนี่หวานหวาน กรอบพร้อม กินแล้วเราก็จะออกไปหาย่างเก็บผักบุ้งมาให้พี่นะ ผักบุ้งฝรั่ง แตกยอดงามงามพี่น้อง อืมสะเดาแซ่บ สามีบ่อยู่ ขัวพริกขัวหยังอยู่ในบ้าน ตอนแรกเมื่อวานนี่คิดว่าสิกินน้ำพริกนี่แหละ แล้วก็สิออกออกไปขัวพริกข้างนอกนะนะ เกรงใจสามีเนาะ ขัวพริกแห้งนะ มาเด้อกินข้าว น้ำพริกปลากระป๋อง ตำใส่พริกแห้งขัว หอมตัวล่ะ หอมพริกแห้ง แล้วก็ ใส่แคบหมูใหม่ๆ <laughs> แต่ว่าเป็นคนกินเก่งเฮ็ดแนวกินเก่งแต่ว่า เฮ็ดแบบมั่วๆนะแหม <laughs> เป็นตาอยากอาย เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกรอบนึง มีคนเข้ามาเบิ่งหลาย ผลงานอ๋อ เป็นตาแซ่บแท้ เพื่อนมุก อ๋อ เพื่อนมุกคอมเมนต์มา เป็นแซ่บอยู่จ้ะ สะเดาฝรั่ง อยู่เมืองนอกก็ได้กินอยู่เด้อสะเดาน่ะ นี่แคบหมู เห็นบ่ แคบหมูใหม่ อยาก อยากเฮ็ดแคบหมูกินน่ะนะ ซื้อเขามันแพง อยากกินแคบหมูแบบแข็งๆกรอบๆนะ กินกับส้มตำนะ <laughs> เนาะ ใหม่ขมพร้อม ก็เลยเอามาเฮ็ดใส่กับน้ำพริกกิน แซ่บอยู่ <laughs> เฮ็ดแนวกินก็บ่เป็น โอ้ตาย คนเฮาย่อมมีครั้งแรกเสมอเนาะจ้ะ <laughs> ครั้งแรกแล้วก็ครั้งสองครั้งสามก็สิตามมาบัดทีนี้บางคนก็เอาไปแกงขี้เหล็กนะ เอาไปลวก เอาไปต้ม ให้พี่คนหนึ่งเขาว่าขมขมว่าซั่น ต้องต้มน้ำออกสองน้ำสามน้ำว่าซั่น อันนี้อันนี้ลวกน้ำเดียวนึงบ่ค่อยขมเด้อล่ะ อืม หรือว่าคนเขาบ่กินขมบ่รู้ แต่ว่ากินผักสะเดา กินกับน้ำพริกมันต้องกินแบบขมๆอะเนาะ มาได้กินข้าว ส่วนแล้วส่วนอีกบ่มาจักเทื่อ ส่วนยากแท้ น้ำพริกฉันอร่อยนะเธอ ทางบ้านฝนตกบ่ ได้ยินเสียงบ่น้อ บ่ได้ใส่ไมค์อยู่เมืองนอกบ่มีหน้าฝนดอกเด้อ มีหน้าร้อนหน้าหนาว แล้วก็ หน้าอิหยังว่าฤดูใบไม้ผลิน่ะ แล้วก็ ฤดูหยังวะ ฤดูบนหนาวสิเข้าร้อนน่ะ เขาเอิ้นฤดูหยังดุ บ่มีหน้าฝน เพราะว่าฝนตกตลอดอยู่แล้ว อืม กรอบ อยากให้ได้ยินเสียงเลยเด้อ ส่งมากินนำแหน่ <laughs> มา มาเอา <laughs> <laughs> สะเดาแซ่บ อืม เห็นปะ เห็นสะเดาปะ บ่ค่อยขมดอกแซ่บเดียว ตายเก็บกินตายได้ประเทศเนี่ย <laughs> อยู่ตามทางนี่พี่น้องบ่ต้องไปไกลเลย ถึงแม้ว่าบ้านเอ้า ถึงแม้ว่าบ้านข่อยสิมีแต่ เขาที่เป็นหินแล้วก็น้ำทะเลก็มีผักให้กินอยู่เด้อ อืม อืม กรอบด้วยล่ะ แลเด็ดตอนที่แม่ซื้อกินอยู่ไทยน่ะมันมันฝาด แต่ว่าซื้อเมืองนอกนี่หวาน หวานกรอบ เริ่มเก็บของไปกูนแล้วล่ะ ไปอยู่กุนสองเดือนครึ่ง ไปอยู่แคมปิ้ง ไปวันที่ยี่สิบเก้า โอ๊ยหามเลยเหีย ขออีกก่อนเด้ออย่าว่ากันเด้อ แซ่บไหม มากินข้าวเจ้าข้าวเหนียวมีอยู่ จะกินข้าวเหนียวก็ตอนนึกอยากอีหลีอะนะ กินน้ำพริกไม่ต้องกินมื้อเนาะ ยอดงามงามแม่จ้ะสะเดาเพิ่งจะแตกยอดนะเพิ่งจะปง ยอดงามคัก คำใหญ่ๆโลด สะใจ น้ำพริกกระเผ็ดเด้ใส่พริกแห้ง โอ้ ข้าวข้าวติดมาเด้อเอ้าเหีย <laughs> แม่ก็ได้เนาะ อ้วนก็งามอยู่เห็นว่าก็ได้ <laughs> อ้วนก็ย่ามันเถอะ <laughs> แซ่บเนาะ น้ำพริก เผ็ดแล้วล่ะ มาเด้อ แซ่บอยู่จ้าผู้ใดน้อแซ่บบ่นัดว่าซั่น จำบ่ได้ <laughs> อืมอืมอืม จำได้แล้ว แต่นึกชื่อบ่ออก มากินข้าวนำกันอ้าย ชื่อหยังน้อจ้ะลืม <laughs> หมู่หลาย <laughs> ลืมชื่อ จำได้อยู่แต่ว่าจำชื่อบ่ได้ หายยังป่วยน่ะ คนหลงทางน่ะ อ้ายชื่อหยังก็ลืม <laughs> พี่ไผ่เออพี่ไผ่พี่ไผ่ สำบายดีบ่พี่ไผ่ บ่ได้คุยกันโดนเหรอที่ว่าป่วยตอนนั้นหายยัง ขอบคุณค่ะติดตามให้อยู่ว่าซั่น หิวนำบ่ล่ะติดตามให้อยู่น่ะ <laughs> มากินข้าวกันกับสะเดา เห็นบ่สะเดา อยู่ไสน้ออยู่โรงบาลหรือว่าอยู่บ้าน อืม สู้ๆเด้อ ลูกเป็นจั่งใดแหน่ลูกน่ะ อือหืออยากได้ยิน อยากให้ได้ยินเสียงกัดอันนี้เถอะเด้อ ช่วงนี้ ช่วงนี้สามีบ่ค่อยได้พาออกไปตกปลาเลย อืม อ๋อ ลูกอยู่ป .หก แล้ว อืม ดูแลเจ้าของเด้อ โคโรนาก็แฮ่งระบาดอยู่ มากินข้าวกัน <laughs> มาอีกคนแล้ว ลดแน่หุ่นน่ะว่าซั่น อย่าฟ้าวแซ่บอยู่ <laughs> สิลดอยู่จ้า แต่เดี๋ยวก่อนยังบ่พร้อม <laughs> ยังซิมผักป่านอร์เวย์ยังบ่เบิดอยู่ อย่าฟ้าวให้ลดเถาะ ให้ซิมผักให้เบิ่งให้เบิดทุกชนิดก่อน ตายสิบ่เสียชาติเกิด <laughs> หุ่นมันขึ้นเด้ แต่ว่าน้ำหนักบ่ขึ้นดอก น้ำหนักคือเก่าอยู่ <coughs> แต่ว่าหุ่นมันขึ้น กินน้ำก่อนเผ็ด เอ้า ก็ตอนนั้นมันเด็กน้อยเนาะ <laughs> นึกถึงแต่ก่อนหุ่นดีดีว่าซั่น ตอนนั้นมันเด็กน้อยเนาะ หุ่นมันก็ขึ้นตามอายุแล้วเนาะ <laughs> อิ่มแล้วล่ะแต่เสียดายข้าว เฮ็ดเด้อ YouTube น่ะ กดเข้าไปช่องออมอาณาครัวไทยนอร์เวย์ อาณาภาษาอังกฤษ ตัว A ตัว N แล้วก็ตัว A น้อยบ่ โอ้ย ตายแล้ว มาปึกแค่นอคนนี่เนาะ แล้วก็ <coughs> ขอโทษขออภัย แล้วก็ครัวไทยนอร์เวย์ภาษาไทย เข้าไปกดติดตามในเด้อ YouTube อืมเผ็ด ขอบคุณค่ะ <laughs> มีหมู่ก็บอกให้หมู่เข้าไปกดติดตามเลยเด้อ <laughs> คนติดตามยังบ่หลายดอกในช่อง YouTube นะ กินบ่เบิดก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้ เผ็ด หอมพริกแห้งไหม กินกับแคบหมู ใหม่ๆ <laughs> แซ่บตัวล่ะ อืมแซ่บอืมข้าวเบิดกล่องหนึ่ง <laughs> อืมสะเดาฝรั่งเห็นปะอืมหามองว่างมาได้ มันมียอดเขียวกับยอดแดง ศึกษาอยู่สักพักหนึ่งแหละก่อนสิตัดสินใจกิน เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาอยู่ปีแรกเนาะ ก็ยังบ่ทันมั่นใจว่าอันใดกินได้อันใดกินบ่ได้อะนะก็ต้องมันก็ต้องศึกษาก่อนเพราะว่าบางทีรุ่นพี่ที่เขาถ่ายถ่ายลงใน YouTube หรือว่าใน อินเทอร์เน็ตน่ะบางที่มันก็ภาพมันบ่คือกับของจริงนะแม่เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยยอดแดงอีหยังน้อนะอันเนี้ยยอดแดงเห็นบ่อันเนี้ยยอดเขียว ต้นมันจะบ่ใหญ่ดอกต้นมันจะน้อยๆบ่ค่อยขมค่ะ มีรสชาติขมอยู่น้อยๆคันเปรียบเทียบกับฟันสิงโตมันก็พอๆกันนั่นแหละบ่ค่อยขมคือคือผักไทยบ้านเราอันนี้ก็ล้างแล้วก็จะซีนใส่ในตู้เย็นไว้ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวจบจบไลฟ์สดแค่ตอนนี้เนาะยี่สิบกว่านาทีเหรอมากินอ่างซื่อนี่แหละ หาหาหมู่เว้าสามีบ่อยู่ <laughs> ขอบคุณพี่ไพที่เข้ามาเบิ่งจ้า ดูแลสุขภาพเด้อเดี๋ยวจบคลิปเท่านี้แหละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีนางเสียยางออกไปข้างนอก ไปหาเก็บผักบุ้งฝรั่งบ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ่งดอกตอนไปเก็บผักบุ้งฝรั่งเพราะว่าบ่มีอินเทอร์เน็ต ยังบ่มีงานเฮ็ดบ่กล้าใช้อินเทอร์เน็ตแพงเนาะอือปิดน้ำพริกไว้ไปละเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเข้ามาก็ได้ อันใดน้อน่ะค่ะเดี๋ยวน้องอาไปแล้วเดี๋ยวจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะเด้อไปแล้วเด้อแม่ <laughs> ไปหาเก็บผักกิน หาอยู่หาหญ้ากิน <laughs> เมื่อคืนฝันเห็นยายอยู่เด้อยู่ดีก็ฝันเห็นเลาฝันว่าเอ่อฝันว่าเลามาอยู่บ้านนั่นล่ะแล้วก็มีพ่อใหญ่สิทธิ์กับเมียพ่อใหญ่สิทธิ์ก็อยู่บ้านหลังน้อยนั่นล่ะส่วนแม่ใหญ่คำพันธ์ก็อยู่บ้านหลังใหญ่เลาจะออกไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ตรงหม้องล้างจานแล้วเราเราเราก็จะขึ้นกลับไปนอนอยู่ตรงห้องเก็บของห้องใหญ่น่ะโดนละหลายปีแล้วบ่เคยฝันเห็นเลาจักเทื่อเอ้ยมีฝันฝันเห็นเลาบ่อยอยู่ก่อนจะมานอร์เวย์ก็ฝันเห็น แล้วก็มีเมื่อคืนนี่ฝันเห็นอีกค่ะน้องอาก็คลิปจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเก็บอุปกรณ์เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อนี่เที่ยเนี่ยก็หกเต็มครัวค่ะครัวน้อยๆ <laughs> ครัวน้อยๆเนาะจ้ะไงก็ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบายจ้าแล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า <laughs>